คุณครับ ไหวไหม ไม่ไปไหนแล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ยทับหัวเขา
ว้าว ขอยืนยันเลยว่าที่นี่น่าเรียนมาก มันช่างชิลเลยเบอร์นี้
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่คณะ IRPS ฝั่งนี้ก็เป็นออฟฟิศของอาจารย์ทั้งหลายแหละ ชื่อใหม่ของคณะคือ
อ่าฮะ
School of Global Policy and Strategy
ชื่อเก่าว่าอะไร
ชื่อเก่าคือ International Relations and Pacific Studies
ชื่อใหม่
Global Policy and Strategy
ชื่อเก่า
International Relations and Pacific Studies.
คุณครับ พร้อมไหม ไหวไหม ไหวไหม
ง่วง
ไม่ไปไหนแล้วเหรอ
เอ้ยพักหนึ่งเอ้ยทับหัวเขา
ข้างหลังนี่คือพื้นที่ที่เขาเรียกว่า La Jolla Cove นะครับ เราเดินลงเขามานิดนึง เพื่อที่จะมาอยู่ใกล้ชิดกับแมวน้ำซึ่งข้างหลังตรงนี้เนี่ยมีประมาณ 20 กว่าตัว มีตรงนู้นกำลังเดินขึ้นมาจากทะเลเขามาเพื่อลงไปอยู่กับเพื่อน ก็มีตัวหนึ่งอยู่ด้านขวานี่เหมือนกับนอนอาบแดดอยู่คนเดียว คนก็แตกตื่นกันใหญ่ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถมาใกล้ชิดมากโดยที่มันไม่กลัวคนเลยครับ เอ๊ะ
ป้าเขาจะกลัว
อุ้ย
ป้าเห็นป้าเขาไม่ให้เข้าใกล้มากนะ มันต้องอยู่ไกลๆหน่อยป้าเห็นเขาบอกมาป้าแล้วเนี่ยเขาดุเลยโดนแมวน้ำดุเลย
เอ๊ะ คุณลุงแมวน้ำ
ลงน้ำเนี่ยดุดีไม่ได้ตั้งใจจะเข้าใกล้โอ้ยตกใจหมดเลย ดีนะกำกล้องไว้เนี่ย กล้องหลุดไปลุงซื้อให้ใหม่เลยนะ แค่นี้ก็พอ
บ๊ายบาย ทริปนี้เราก็ยังเที่ยวซานดิเอโกต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปพักผ่อนกันที่โรงแรมเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปต่อกันที่มหาลัย ไปเยี่ยมชมมหาลัยที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ชื่อ University of San Diego California ซึ่งตั๋งได้ไปเรียนในปี 2010 ถึง 2012
เรากำลังจะไปที่ไหนกันจ้า
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ University of California San Diego เราจะไปดูห้องสมุดที่ Futuristic แล้วก็ไปดูคณะที่เราเรียนกัน
คณะที่ป๊าป๊าเรียนตั้งหาก
ใช่แล้วก็อาจจะแวะไปดู dorm คือหอสำหรับเด็กนักเรียนป.โท นี่คณะเขา
โอ้
School of Global Policy and Strategy
เหรอ
มหาลัยแห่งนี้เนี่ยคิดว่ามีจุดเด่นทั้งหมดเนี่ย3จุด 1 location ซึ่งเป็น location ของมหาลัยที่อยู่ติดทะเลเลย เป็นมหาลัยที่มีวิวที่สวย แล้วก็มองเห็นทะเลเลยจาก campus
ตอนนี้เราก็มาถึงมหาลัย UCSD เป็นมหาลัยที่สวยที่สุดของประเทศอเมริกาเลย คณะที่เราไปเรียนเมื่อก่อนก็คือ International Relations of Pacific Studies IRPS แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น GPS หรือ Global Policy and Strategy
2 เป็นมหาลัยที่เขาโดดเด่นในด้านเรื่อง Marine Biology หรือทางการชีวะทางด้านการทะเลเนาะอันนี้เป็นคณะที่เขาก่อตั้งขึ้นมาเพื่อศึกษาอะไรหลาย
ทางทะเล
ๆ อย่างเกี่ยวกับท้องทะเล และเพื่อศึกษาเนี่ยเขาเลยมีการก่อตั้ง Aquarium ขึ้นมาในรั้วมหาลัยเลยนะครับ ชื่อ Scripps ชื่อ Scripps จำชื่อไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อน
เดี๋ยวดูกัน
Scripps Institute of Oceanography นะครับอันเนี้ยมันจะมีตัว
อ่า
Aquarium อยู่ข้างใน แล้วก็ให้คนเขาแบบเหมือนกับทำการวิจัยเรื่องท้องทะเลได้
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทางเดินที่อยู่ใกล้ๆกับคณะ ซึ่งทางเดินตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นบาร์แต่ปิดไปแล้ว เพราะว่าบาร์เนี่ยมันจะอยู่ข้างๆยิม ซึ่ง 2 ปีไม่เคยเข้าเลยยิมตรงนู้นชื่อ Remax Center ถ้าเกิดเรามองไปทางนู้นเนี่ย
ไหนมอง
เราก็จะเห็นว่าที่พักอาศัยเนี่ยมันจะมองออกไปที่ทะเล แล้วทางขวาของ dorm สำหรับคนที่กำลังหาลัยเรียนอยู่นะที่สนใจเป็นพวกแบบ
อืม
MBA คือถ้าเกิดเราพูดถึง MBA อาจจะได้ยินถึงแบบ MBA ที่มหาลัยดังๆ เท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว UCSD ก็มีโปรแกรม MBA ที่ดีแล้วก็ไม่แพ้คนอื่นเลย ชื่อ Rady School of Management ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ สวยมากบอกเลยว่า Quality of Life number one
แล้ว3เนี่ยมันเป็นมหาลัยที่ถ้าเรามองในประเทศไทยคล้ายๆกับพวกมหิดลอะไรอย่างเงี้ยมีทุนในการทำเรื่องวิจัยอะไรค่อนข้างเยอะ มีทุนในการเหมือนกับค้นคว้าวิจัยในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็สปอนเซอร์โดยรัฐเนี่ยเยอะมาก ก็มันทำให้เป็นมหาลัยที่น่าสนใจ
ว้าว ขอยืนยันเลยว่าที่นี่น่าเรียนมาก มันช่างชิลเลยเบอร์นี้ อยู่ที่นี่นี่กลับบ้านกี่โมง
ก็แล้วแต่วันบางทีเมื่อก่อนก็จะเรียนเช้าบ้างเรียนบ่ายบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเลือกคลาสที่มันเรียนบ่ายๆจะได้ไม่ต้องตื่นเช้ามาก <laughs> ตรงนี้ที่เห็นปิดไปแล้วคือบาร์เก่าที่เมื่อก่อนชื่อ Home Plate นะครับ Home Plate ก็จะเป็นที่ที่เด็กนักเรียนป.โทที่คณะ IRPS เมื่อก่อนเนี่ยจะมารวมตัวกันตอนมีพักเที่ยงหรือพักกลางวันพักเย็นอะไรก็ว่าไปเพื่อมา
ขายแอลกอฮอล์
ขายแอลกอฮอล์ขายเบียร์บนมหาลัยไม่มีปัญหาที่นี่เขาไม่หมายว่าเด็กจะกินแต่ต้องอายุเกิน 21 เท่านั้นเอาถังเบียร์
นี่คนเล่นสเก็ตบอร์ดทั่วไปหมดเลยเนาะเนี่ยพูดแล้วก็มาอีกกันในไทยอะไร
มันเป็นวิธีการเดินทางสำหรับเด็กมหาลัย อันนี้เนี่ยก็คือยิมชื่อ Remax Center ซึ่ง 2 ปีเราไม่เคยเข้าเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่คณะ IRPS คณะนี้เนี่ยมีเด็กอินเตอร์มาเรียนค่อนข้างเยอะนะครับ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนหลายคนอาจจะสนใจทำงานด้านกระทรวงนู้นกระทรวงนี้อาจจะทำงานให้รัฐบาลอะไรเงี้ยของแต่ละประเทศเขาก็จะส่งคนมาเรียนที่นี่
อ๋อ
มีตึกอยู่ประมาณ 3 ตึก เป็นตึกเขาเรียกว่าตึก auditorium ตึกเรียนห้องใหญ่สุดอยู่อันนึง แล้วก็มีตึกออฟฟิศของอาจารย์
อืม
แล้วก็มีตึกเรียนนี่ก็คือ
อ่า
auditorium เป็นห้องเรียนใหญ่ที่สุด ซึ่งเข้าไปก็จะเป็นกว้างๆ เหมือนเวทีละครอ่ะ
หรอ
ซึ่งเข้าไปเรียนอาจารย์เขาจะพูดแล้วก็มีเด็กฟังอยู่ประมาณเป็นร้อยคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องแบบก็เรียนทั่วไปมีห้องคอมห้องแลบอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นออฟฟิศของอาจารย์ทั้งหลายแหละเราก็
นี่ห้องพักนักเรียนเหรอคะ
ใช่ห้องพักนักเรียนเราดูมีโต๊ะปิงปอง มีโต๊ะพูลด้วย ห้องออฟฟิศของเขาก็จะอยู่แถวๆตรงนี้ เพราะเขาเป็นเหมือนกับ student government อะเราก็เลยมีออฟฟิศมาแอบนอนได้
เข้าไปถ่ายห้องน้ำชายได้ไหม
ไม่ต้อง
ก็อยากเห็นว่าห้องน้ำชายเป็นไง
ไม่ต้องให้คุณไปถ่ายห้องน้ำหญิงไป
ไม่เอา
ไปงั้นเขาเข้าถ่าย
เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าชีวิตปาเป็นยังไง
ไม่ต้องรู้หรอกชื่อใหม่ของคณะคือ
อ่ะฮะ
School of Global Policy and Strategy
ชื่อเก่าว่าอะไร
ชื่อเก่าคือ International Relations and Pacific Studies
ชื่อใหม่
Global Policy and Strategy
ชื่อเก่า
International Relations and Pacific Studies คนที่ไปเยี่ยมชมมหาลัยนี้เนี่ยเขาเป็นจุดไฮไลท์ก็คือห้องสมุดของมหาลัย ซึ่งอยู่กลางมหาลัยเลยนะครับมันเป็นห้องสมุดที่เขาเรียกว่าอาจจะ futuristic มาจากโลกอนาคตสร้างในปี 3225 อะไรประมาณนั้น เพราะว่ามันเป็นแบบโครงสร้างที่ใหญ่แล้วก็เหมือนกับ spaceship ยานอวกาศของมนุษย์อวกาศเอเลี่ยนเนาะมันก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจทุกคนที่มาเยี่ยม
อ่า
campus รูปด้วย
ไม่ได้เข้าไปข้างในเหรอนะ
ไม่ได้เข้าไปข้างในใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายชั้นเนาะมันก็จะมีถ้าจำไม่ผิดมีประมาณโอ้หลายสิบชั้นเลย จริงๆแล้ววันนั้นรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไม่รู้ว่าจำเป็นต้องเป็นนักเรียนที่ถึงจะเข้าไปได้หรือเปล่านะก็เลยไม่ได้เข้าไปใน UCSD มันจะมีทางเดินอยู่ทางเดินหนึ่งซึ่งเขาก็จะแขวนป้ายของคนดังๆที่มาเรียนที่
อ๋อ
UCSD ก็มีพวกแบบดารามีอะไรอย่างนี้บ้างมีอยู่บ้าง ถ้าเกิดเด็กนักเรียนไม่สบายหรือเจ็บตัวหรือเป็นอะไรเนี่ยมาขอยาได้ เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นพื้นที่ที่ให้เด็กสามารถที่จะมาโดยที่ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลได้ สิ่งที่อยากจะไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งมันคือ student life student life คืออะไร คือชีวิตเด็กนักเรียนที่มาอยู่ที่มหาลัยนี้นะครับ ก็จะส่วนใหญ่เนี่ยมีความสุขกันทั้งนั้น เพราะว่าถ้าเราเห็นจากสิ่งที่เราได้ไปเดินชมมาก็คือมันมีแบบเหมือนกับ community mall อยู่ในมหาลัยเลย มีร้านอาหาร มีบาร์ มีร้านเกมนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่อำนวยความสะดวกนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่นะครับ มันก็เลยทำให้คนที่มาเรียนที่เนี่ย มีความอยากจะอยู่บนพื้นที่มหาลัยอยู่ค่อนข้างไปยาวๆเลยนะครับ อีกอย่างที่มันทำให้เด็กนักเรียนมาที่นี่แล้วอยู่สบายเนี่ยก็คือเรื่องพวก dorm พวกหอเด็กเงี้ย
อืม
หอเด็กเขาก็มีให้เช่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องแบบบังคับให้เด็กไปเช่าอยู่ข้างนอก campus มหาลัย มันก็เลย save cost ตรงนี้ได้ด้วยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นแบบหอที่ห่วยๆ มันเป็นแบบหอไฮโซใหม่ มีการ renovate อยู่เรื่อยๆ
เราก็ยังคงเที่ยวอเมริกาต่อไปนะครับ ในคลิปหน้าก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจไม่ใช่ไม่มีหัวใจ
<laughs> อันนั้น Facebook
Facebook <laughs> แล้วก็กดดาว แล้วก็กดไม่ใช่ดาวกดไอ้กระดิ่งกดกระดิ่ง
ก็เออก็ดี <laughs> อันนั้นก็ Facebook
กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้แฟรี่ทำวิดีโอกันต่อไปครับขอบคุณครับ
อ้าวอยู่ๆแฝงขายของว่ะ <laughs> ได้ฝากร้านเฉยเลยว่ะ
ฝากร้านฝากร้าน